โอ๊ย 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย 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 เฮ้ย นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย กดหัวฉันทำไมเนี่ย ขับรถอยู่นะเว้ย
ขอโทษว่ะ พอดีเมื่อกี้ฉันเห็นมีอะไรไม่รู้มาตอมหัวตอมหน้าแก ก็เลยช่วยปัดออกให้แกไง
เออ เออ ขอบคุณมากนะเว้ย แต่เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะนะ นี่นะ สุขสันต์วันครบรอบ 2 ปีนะที่เราแต่งงานกันมา จริงๆอะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้แนทดี ที่มันแสดงถึงความจริงใจอะ พี่ก็เลยถามไอ้น็อต มันก็ได้นี่มา
ขอบคุณนะคะพี่ปาน
เนี่ยพวกแกสองคนรู้ไหมว่าทำไมฉันน่ะถึงบอกให้ซื้ออันนี้ เพราะว่าพวกแกสองคนน่ะกำลังจะมีลูกด้วยกันใช่ไหมล่ะฮะ ฉันก็อยากให้พวกแกสองคนน่ะเก็บเงินไว้ ก็ได้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอันนี้มาแหละ
เออ นี่สิที่เรียกว่าเพื่อนอะ นี่แกไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยไปส่งแกที่บ้านเอง โอเคเนาะ
ขอบใจมากเลยเพื่อน
เออ ได้ เอ้ย เดี๋ยวแนท พี่ลืมของไว้ในรถอะ เดี๋ยวขอกลับไปเอาก่อนนะ
ค่ะพี่ปาน
เอ้ย เอ้า ทำไมเสื้อผ้าผู้หญิงมันมาอยู่ในรถได้วะ ใบเสร็จโรงแรม ทำไมมันอยู่ใกล้ที่ทำงานน็อตวะ แนท ไอ้ของพวกนี้มันคืออะไรอะฮะ ทำไมในรถของพี่มันถึงมีบิลใบเสร็จโรงแรม แถมมันใกล้ที่ทำงานของน็อตอีกอะ
ใจเย็นสิคะพี่ป่าน คือวันก่อนนะคะ ฉันปวดท้องหนักมากก็เลยแวะเข้าโรงแรมแถวนั้นนะคะ ไม่มีอะไรอย่างที่พี่คิดนะคะ
เธอแน่ใจเหรอ
แน่ใจสิคะ ฉันจะไปยุ่งกับใครทำไมอ่ะ อีกอย่างพี่น็อตเขาก็เป็นเพื่อนพี่อ่ะ ฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ
สงสัยพี่คงคิดมากไปอะ พี่ขอโทษนะ
งั้นฉันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
จ้ะ
เฮ้ยปัน เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราไปไหนกันต่อดีวะ
แล้วแต่นี่นะ อยากไปไหนอะ เดี๋ยวฉันขับรถให้
ไอ้ปัน ต้องขอบคุณแกมากเลยนะเว้ย ที่ชวนฉันน่ะมากินข้าว คือว่าฉันมีของขวัญจะให้เมียแกอะ แกจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้าฉันจะให้สร้อยกับเมียแก
ไม่ว่าหรอกให้เลย
จริงเหรอคะ ใจดีจังเลยอ่ะ งั้นลองใส่เลยได้ไหมคะ
เอาสิ เดี๋ยวพี่ใส่ให้นะ
เฮ้ยแนท ไอ้รอยแดงๆที่คอพวกนี้มันรอยอะไรอะฮะ
รอยแดงๆอ๋อ สงสัยยุงจะกัดอะค่ะ คันมากเลยอะ
สงสัยคงจะกัดแรงแล้วก็ดูดแรงมากเลยนะ ดูดิ แดงเต็มคอเลยอะ
<laughs> งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ว่าพี่เอาไอ้พวกขวดน้ำแก้วน้ำนี่ไปเก็บหลังบ้านก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมานะ
คันมากเลยอะ โอ๊ย พี่น็อต ทำยังไงดีอะ ฉันว่านะพี่ปั่นอะเขาเริ่มสงสัยเราแล้วแหละ
โอ้ย ไอ้ป่านมันจับเราไม่ได้หรอก มันโง่จะตาย พี่ว่าอย่าไปสนใจไอ้ป่านมันเลย สนใจเรื่องเราต่อดีกว่านะจ๊ะ
แนท นี่ใช่ไหมคือสาเหตุ ที่คอของเธอเป็นรอยอะฮะ
พี่ปั่นไม่ใช่อย่างที่พี่เห็นนะคะ
ไม่ใช่เหรอ คิดว่าพี่ไม่รู้เรื่องเลยหรือยังไงอะ แนท เธอออกไปจากชีวิตพี่อะนะ ส่วนข้าวของอะพี่ทิ้งไว้หน้าบ้านหมดแล้วนะ ไปซะ
พี่ปั่นให้โอกาสฉันสักครั้งนะคะ
นี่แนท มันจะไม่มีครั้งที่สองสำหรับผู้หญิงเจ้าชู้แบบเธออีก ส่วนแกน็อต แกเป็นเพื่อนสนิทของฉันแท้ๆ ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฮะ ต่อไปเนี้ยถ้าแกมาขอความช่วยเหลือฉันอะ ฉันจะไม่ช่วยอะไรแกอีกเลย ไปสิ ยืนทำไมอะ
โอ้ย